สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดแนวอยากแนวกินแซ่บๆครับผม เมนูมื้อนี้ก็เป็นปลาไหลที่บ่าวกึ่มขุดมาว่านแล้วครับ นี่ ฟักหั่นเรียบร้อยครับผม ปิดไว้ก่อน วันนี้เรามาเตรียมเครื่องแกงกันครับ เด้อ จวดๆเนาะตำเครื่องแกงก่อนครับ เกลือใส่โคกไปเลย หอมแดงครับ จวดลงไป มา อย่างอีก พริกแดงสด จวดๆลงไปหลายๆเติบ ของแนวนี้ต้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด จัดจัดเติบค่อยแซ่บเนาะครับเนาะ อืม อืม พอยัง เดี๋ยวกัน เปิดเบิ่งไหมดู โอเคพอแล้ว ยังต่อบัดนี้ มา ตะไคร้หั่นจวดจวดลงไปครับ เครื่องปุกปุกหันหันเลยล่ะ หัวหนึ่งหัวหนึ่ง โอ้ตกทางไหนฝนพำพำในดงบ่ มาผีในเด้อ เรียบร้อย ครบแล้วตัว จำนี่ละ ตามได้เลยครับ โอ้ จะเตือนแผ่นดินไว้ หลายอันหลายแนวเถอะละ <laughs> ตรงนี้เบิ่งของนำเรื่อย ของสิตก ของสิตกจากแรงสั่นสะเทือน บ่เป็นตาหันมันเด้ เพิ่มอีกจักสองหน่วยก่อน สองเม็ดสองเม็ด เออ พอครับนี่ พักไว้ก่อนเนาะ ตัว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  ยังอีกบ่นี่ ปรุงเครื่องตัวเนาะครับเนาะ แล้วว่าเครื่องจะเอาเครื่องใส่ เอาเครื่องแกงใส่เอาเครื่องใส่น้ำปลาแดกปลาร้าใส่เนาะครับเนาะเรา ตอนคนเดี๋ยวบ่าวกึ่มใส่เบิ้งครับ
ใส่ใส่อยู่นี่ละ
ยังละบ่นี่ ยังต่อละ อ๋อเดี๋ยวบอกก่อน วัตถุดิบที่บ่าวกึ่มใส่หัวมื้อนี้ครับโมเมนใบตองเด้อ เป็นใบกุงครับผม เคยเห็นบ่ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ้งเอาเด้อใบไม้ใหญ่นี่ครับ ปิดหน้าบ่าวกึ่มสนิทวับวับวับ เขาเอิ้นใบกุงครับต้นกุง ใบต้นกุง หรือ กุ้งไอ้ต้นกุงหลวงกุงหยังล่ะเขาเอิ้นเนาะครับเนาะนี่ใบใหญ่ บ่าวกึ่มก็เด็ดมากบางอย่างหลายเลยแต่ว่าใส่อีหลีแค่นาสิประมาณสองหมกเท่านั้นเนาะครับเนาะ มา วันนี้มาปรุงเครื่องครับ แล้วตอนข้น บ่าวกึ่มใส่เบิ้งนะครับตอนนี้ตอนนี้ใส่ไปซื้อว่าท่านข้นเอา ตอนข้นใส่เบิ้งดอก เป็นจังไดแต่กินบ่นะ แต่อยากไปกินบ่เนาะครับเนาะ ยังอีกละบัดนี้เอา แป้งนัวใส่ไปครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่มักบ่ต้องใส่ครับผม ยังอีก น้ำปลาร้า เล็กน้อย ปลาร้าครับผม เฮ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก ว่างก่อน กันเหนียวไว้ ปลาเล็กน้อย หน่อยหน่อยเค็มๆ ยังอีก จึ๊บจึ๊บจึ๊บแค่ตัวมีแค่นี้แหละครับ ผักอีตูครับ ผักอีตูลาวเท่านี้ละ หรือว่าแมงลักนั่นเอง ยังล่ะลูก
เดี๋ยวตัง
อ้าวก็ให้น้องถือเอาน้องยังไปก่อนเป็นวะ
ตังกินขนม กินไปแท้
ไม่ได้กินขนมหวานมื้อนี้
กินขนม
ขอตังไออาร์ตไปขอตังไอแฟดไป ขอตังไอบอลไป ใส่หลายๆค่อยหอมหอม เสร็จแล้วอ่ะ พอ ปรุงเครื่องเบิดสูยางสูแนวแล้วครับมันนี่ก็แค่ คลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันดีๆนะครับเนาะนี่ ปลาไหล ขูดเองกับมือ เฮ็ดกินเองกับมือครับผมแซ่บๆ แต่ว่าบ่ได้ขาได้หั่นเองกับมือหรอกครับ <laughs> มาคือมาขาขา มีคนขาให้ตัว ท่านบอกว่า นี่ครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ปรุงแซ่บปรุงนัวบัดนี้ครับ เหลืออีกขั้นตอนหนึงก็คือไปห่อแค่นั้นแหละครับเอาใบ กุ้งห่อแล้วก็มาย่างไฟครับ ไปครับไปห่อกันบัดนี้ให้ผู้เฒ่าบุละห่อบ่คือเฮ็ดบ่เป็นดอก สองหมกกับพ่อมากไหมไง เนาะ สองหมก สองหมกยังไงเติบไม่ได้สามหมก สามหมกเนาะ จักหรอวะสองหมกก็ได้ โอ้ไก่กระดือ ครับ ไม่ต้มไก่จักตัว ตัวดื้อๆละ ตัวแม่ดำๆดื้อๆหั่น
ไม่เคยเผ็ดแต่กินได้วันนี้
ได้
โอ้ยไม่ได้เชื่อ เผ็ดปะเนี่ย เอาบ่ สองหมกบ่หมกเดียว
สองหมกได้อยู่มั้ง ได้สองหมกละผ่านที่หลายหมก สองหมกยังไงเสิร์ฟ อืมมากอกๆยังอยู่นี่เดี๋ยวเถอะ
เอาบักข้าเลยนะ
ครับปีน
กินกับป้า
เดี๋ยวเถอะ
ป้าแล้วก็กินกับป้าหมด
ตอกมัดเอาปะ เดี๋ยว โอเค
พ่อใช้เปิดให้น้องบ่
ไม่ต้องใส่ลูก
โอเค ใส่ตัวเก้าเดี๋ยวกางเกง
ใส่ผ้าใส่ผ้าลูก นี่ ปลาไหลตัวหนึ่งได้สองหมก หมกละบักใหญ่ๆ โดดเข้ามอย มือห้ามมือห้ามมิดสิดีอีกจ้ะ ไปหารอบบังฝนด้วยทั้งดง
อู้บ่ตกดอก
มันเหมือนยังไง
มือซื่อๆนี่บ่ สายฝนบ่มีเลย เป็นจึงๆอยู่ โอ้ย วัน
เป็นยังบ่าวกึ่มค่อยมักเอา ใบกุงใบตองกุงห่อครับเพราะว่าเพิ่นสิมี ความหอมกว่าใบตองใบตองก็หอมแต่หอมคนละอย่างครับแต่บ่าวกึ่มว่าตัวนี้มันสิหอมแซ่บมันสิมีน้ำมันเนาะไม้พวกนี้สิมีน้ำมันครับมียางอะนะ คล้ายๆเฮาเฮ็ดขี้ไตได้ก่อนไม้พวกตระกูลนี้สิมียางเนาะครับเนาะ น้ำมันย่างเขาเอิ้นน้ำมันน้ำมันขี้ไต สักอย่างนั่นล่ะ ไฟพร้อมแล้ว ต่อไปก็คือแค่ย่างนั่นแหละครับไปย่างกัน ไฟพร้อมแล้ววันนี้เขาก็มาย่างเลยครับผม ไม่ต้องใจห้อนไฟอ่อนย่างใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็สุกเอง คือสิสุกแล้วล่ะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิแกะไอ้เบิ้งจักหมกนะครับเนาะหมกนี้ก็แล้วกัน อันนี้เราค้างมันนี้ก่อนไฟมันหมดเบิดแล้วล่ะหมดหมดเบิดแต่ว่าแต่ว่าไฟอ่อนไปครับเดี๋ยวไปไขเบิ้ง แกะเบิ้งดู หน้าตาออกมาเป็นแนวใดเป็นตากินบ่ มา โอ้เอาไปทวนๆเลยครับผม บัดตานี้ บัดตานี้ ค่าถ้วยเว้งทีแล้วครับ โอ้สุดยอด มึงดู เอาทวนๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาอัน ใส่ถ้วยไม้ดีกว่านะครับเนาะ ค่อยเปื้อนฝุ่นน่ะนะ เดี๋ยวเด้อ แต่ว่า พอในข้าวเนี่ย น้ำเงี้ยน้ำเงี้ยน้ำนัว อุ๊บ ออกไปก่อน มา ชมผลงานคักๆดูครับ นี่ครับ เป็นแนวไหนเป็นจังได ไปกินบ่ ว่าแล้วก็เดี๋ยวข้าวเหนียวจ้ำจังหน่อยเนาะครับเนาะ จะกินของแซ่บบ่ได้เลยไม่วันก็ได้ พึ่งพางพึ่งพางเลย อืม ลองดู ลองดูครับ ตัดแซ่บบ่ยั่วยั่วยั่ว ชิมน้ำมันก่อน สุดยอด
หาเรียนอันยาสระผมก็เบิดบักฮา
ไปเรียนยานะผม
เป็นบ่มีจักอันเลยจัง
โบลิ่งบ่ อ๋อไปเรียนยัง
ซื้อมาแล้วนะอันเบิดอย่าง ซื้อใหม่
ยั่วยั่วยั่วครับ ง่วงผมง่วง ทำเนาะ
กินน้ำเมียพอแจ๋ว ขอกินด้วย
ลงเลยฝน
หัวมันจะตกอยู่ซ้ายหัวมัน
โอ๊กอยู่นี่ล่ะ ขอกินด้วยค่ะ
หางไปทางไหนเบิด
อีกมือเลยครับน้อง อืม เผ็ดนะ ยั่วๆครับยั่วๆ
ไม่ได้ไป
ขอบคุณที่รับชมนะครับด้วยอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับ กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับคลิปนี้ลาไปซ้ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกท่าน ทุกจ้า
คนมันยินแต่เดี๋ยวนั้นเนาะ พูดแบบ
จับจับ โอ้ต้องกินเผ็ดได้เว้ยเก่ง
เนี่ยจ้ะ
อืมเก่งเก่ง